สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC เนาะทาง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้ะสำหรับแนวทางวันนี้เนาะที่แอดมินนำมาแบ่งปันกับเป็นฮานอยมัดรวม4นอยนะจ๊ะเนาะ ของวันที่ 28 เนาะ18 เดือน 3 2565 แต่ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะจ๊ะเรากลับมาเบิ่งผลของวันที่ 27 กันก่อนเนาะผลวันที่ 27 นอยเฉพาะกิจ 314 กับ 52 314 ไม่มาเนาะจะกาลุดไปเนาะส่วน 52 เข้าเด่น 5 วิ่งรูด ตัวเจาะไม่มาเนาะจ๊ะส่วนน้อยพิเศษ 967 กับ 64 เนาะ967 ไม่มาเนาะจะเข้าเฉพาะตัวเด่นวิ่งรูดเนาะจ๊ะ เด่นวิ่งรูดตัวเจาะไม่มา ส่วนน้อยปกติ 965 กับ 80 965 ก็เข้าตัวเด่นอีกนะจ๊ะเด่นวิ่งเนาะ ส่วนตัวเจาะก็ไม่มา 80 หลุดนะจ๊ะ VIP 574 เข้าเป็นเด่นวิ่งรูด 7 นะจ๊ะ มาหลักร้อย 5 มาหลักร้อย 7 มาหลัก 10 เนาะ เข้าเป็นเด่นวิ่งรูดนะจ๊ะส่วนตัวเจาะหลุดนะจ๊ะ ของ VIP มาเข้า 53 ล่าง ตัวเน้นตรงๆนะจ๊ะเนาะ สรุปนะจ๊ะฮานอยมัดรวม4น้อย เข้าเด่น 75 วิ่งรูด ตัวเจาะเข้า 53นะจ๊ะในรอบ VIP เนาะส่วนวิ่งรูดเข้าทุกรอบนะจ๊ะสายวิ่งรูดนี่เข้าทุกรอบเนาะถ้ารูด5นี่มาน้อยเฉพาะกิจ52น้อยปกติ65น้อย VIP 53นะจ๊ะเนาะ ยินดีกับสายวิ่งรูดนะจ๊ะส่วนสายเจาะเข้าไปแค่คู่เดียวเนาะ ส่วนในตารางนะจ๊ะเข้า8ก็มาเนาะ3ก็มา9ก็มาส่วน1 1ก็มานะจ๊ะเนาะ มาทุกตัวนะจ๊ะสายวิ่งรูดนำไปวิ่งรูดได้สบายนะจ๊ะส่วนในตารางวันเนาะ เอากลับมาตามต่อนะจ๊ะของวันที่28เนาะ สำหรับแนวทางมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปในแต่ละรอบเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ส่วนตัวเด่นวันที่28แอดมินให้เด่นที่0กับ9นะจ๊ะ0กับ9ส่วนตัวเจาะมี0 1เนาะ05 08 09พัดลมกับพัด สมมติ บ่เปิดก็บ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องมันร้อนแรงแหมอากาศนี่โอ้ย แอดมินเฮ็ดงานแอดมินก็จนแบบ แทบสิเฮ็ดบ่ได้เนาะจ้ะมันร้อนแรงหลาย ส่วนตัวเจาะที่แอดมินเจาะให้เนาะก็จะมี01 05 08 09 91 93 96 97นะจ๊ะ ถ้ามีตัวมักตัวชอบก็ ค่อยเอาเนาะไปเป็นแนวทางได้ถ้าบ่มักก็ เลื่อนผ่านเนาะจ้ะเนาะ ส่วนเลขตารางเนาะจ้ะเลขตารางแอดมินให้1 8 3กับ5เนาะ ส่วนตัวเน้น สองตัวนี้ต้องเน้นไปกลับนำเนาะบ่ว่าแนวทางใดก็ต้องไปกลับนำเนาะ ส่วนตัวเน้นเนาะจ้ะตัวเน้นที่แอดมินเน้นก็จะมี01เนาะ08 96 97สำหรับแนวทางอาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างหรือว่าผิดพลาดประการใดแอดมินก็กราบขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแอดมินก็บ่สามารถรู้ได้เช่นกันว่าแนวทางจะเข้าจะหลุดตัวใดเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขนะจ๊ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ารวยๆปังๆกันทุกๆคนสวัสดีค่ะ